ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนพระมารคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ การสวมสภาพของมนุษย์กับแสงแห่งพระสิริของพระเจ้า คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะ เราอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้าในสวรรค์ เราคงจะไม่สามารถทนทานแสงแห่งพระสิริของพระองค์ได้ แม้แต่ดวงอาทิตย์นั้นนะคะ เรายังไม่สามารถเพ่งมองดูด้วยตาเปล่าของเราได้ เพราะถ้าเรายืนจ้องเป็นเวลานาน ตาของเรานั้นอาจจะบอดได้ และแสงแห่งพระสิริของพระเจ้านั้นนะคะ แรงมาก แรงยิ่งกว่าแสงของดวงอาทิตย์เสียอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ร่างกายของเราจึงไม่สามารถทนความบริสุทธิ์หรือแสงแห่งพระสิริหรือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้นะคะ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่53ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าสิ่งที่เน่าเปื่อยนี้ต้องสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อย และสภาพแตะนี้ต้องสวมสภาพอมตะ ดังนั้นนะคะ พระเจ้าจึงบอกว่า เมื่อเราทุกคนไปสวรรค์ เราต้องได้ร่างกายใหม่ ร่างกายทิพย์ฝ่ายวิญญาณ ซึ่งสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้าได้ และในสวรรค์ไม่มีแก่ ไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป แต่เมื่อเรายังอยู่บนโลกใบนี้นะคะ เวลาที่พระเจ้าทรงสถิตอย่างหนาแน่น เวลาที่ไฟของพระเจ้าเทลงบนเรานะคะ พระองค์จะทรงเทลงมาในระดับที่ร่างกายของเรานั้นสามารถรับได้ ร่างกายของเราจึงเกิดปฏิกิริยาแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะหัวเราะ ล้มลงไป เข่าอ่อน หรือเมา หรือสั่น บางครั้งก็เหมือนกับไฟช็อตนะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ กับแสงแห่งพระสิริของพระองค์ และในความมั่นใจความหวังที่การสวมสภาพของมนุษย์นั้นจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราว แต่พระองค์ทรงจัดเตรียมกายทิพย์กายใหม่ในสวรรคสถานที่พวกลูกนั้นสามารถที่จะเข้าเฝ้าต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ได้ และขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเทไฟของพระองค์ลงมา การทรงสถิตของพระองค์ลงมา แสงแห่งพระสิริของพระองค์ลงมา ในระดับที่ร่างกายของพวกลูกนั้นสามารถรับได้ พวกลูกขอยอมจำนนกับพระองค์ ไม่ว่าจะล้มลง หัวเราะ ร้องไห้ พวกลูกก็ยอม พวกลูกปรารถนาในพระองค์ หิวกระหายในพระองค์อย่างมากมาย อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ